สวัสดีวันแม่ สวัสดีวันแม่สามคันสุดท้าย ตอนเดียวสามคันสุดท้าย
ลดกันไปจุกๆไปเลย3 คัน 1 ล้านบาท
กดแล้ว
ไลฟ์แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
เพลงไม่ใช่
เอาเลยไหมครับ
เออหนูหาเพลงไม่เจอ
เดี๋ยว test เสียงก่อนนะครับ
test เสียงก่อน
test เสียงสักครู่นะครับเมื่อกี้
ให้พี่โก้ test เสียงหน่อย
สัญญาณอินเทอร์เน็ตผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับเดี๋ยวทีมงานตัดต่อแล้วนะครับเดี๋ยวลองเช็ค ทางเทคนิคก่อนนิดนึงครับ แอดมินครับแอดมินตรวจสอบด่วนครับแอดมิน
แอดมินเรามีสองคน
<laughs>
อ่ะพร้อมหรือยังคะ มีเสียงอยู่ไหม มีเสียงอยู่ใช่ไหม
โอเค
โอเคได้ยินแล้วมาเรา
มา
ชัดชัด หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็มาพบกับ EQ นะครับแล้วก็น้องหวานเย็นนะครับเช่นเคยครับกับ
ค่ะ
Master Certified Used Car นะครับสาขาอุบลราชธานีครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สวัสดีวันแม่แห่งชาติด้วยนะครับวันนี้ครับ 12 สิงหาของทุกปี
ใช่
นะครับ
วันนี้เรามาตาม
อ่ะ
คำขอนะคะ
ใช่ครับวันนี้นะครับก็
แชร์ไม่ได้
มาพบกับรถกระบะนะครับที่น่าซื้อน่าใช้นะครับ
อืม ขายดีมากตอนนี้เราเอามาทำโปรโมชั่น3คันสุดท้ายนะคะเพราะว่าล็อตเมื่อกี้มาเยอะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
รถน่าใช้โปรน่าซื้อ
โอ้โห
จริงๆนะจ๊ะ
ชื่อเขาเรียกชื่ออะไรชื่อไลฟ์สดของเราวันนี้ก็กินขาดไปแล้วนะคะ
<laughs>
มารับชมราคาโปรโมชั่น3คันสุดท้ายนี้นะคะ
นี่เลยครับพระเอกของเรา3คันนี้เลยนะครับ
ใช่ด้านหลังนี้เลย
จอดเรียงกันอยู่นี่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะพารับชมนะครับ
อ่า
ก็เดี๋ยว
จะเป็นรุ่นไหนพี่
ขออนุญาตแนะนำรถก่อน
อ่าใช่
นะครับ ก็นะครับก็จะได้เป็น Toyota Revo นะครับเป็นตัวตอนเดียวก็คือ Single Cab
อ่า
นะครับปี 2016
แต่ว่าจดทะเบียนปี2017นะคะ
แต่จดทะเบียน 2017 ก็คือรถ่ล็อตนี้มันจะผลิตปลายปี
ใช อ่า
16 แล้วก็พอปี 17 กลายเป็นว่าไปจดทะเบียนปี 17 ก็คือเป็นรถบริษัทเราโดยตรงรถใช้งานหน่วยงานเราเลยนะครับ
อืม ใช่ ใช่ ค่ะ
ก็คือลูกค้าท่านไหนนะครับที่
กำลังมองหา
มอง หารถใช้งานรถบรรทุกของนะครับก็ไม่ควรพลาด3คันนี้3คันสุดท้ายแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่ารถล็อตนี้มาเยอะมากๆเลยแต่ว่าตอนนี้เหลืออยู่ที่3คันเท่านั้นเองนะคะไม่แสนต้นๆ
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าแบบว่าเหลือน้อยแล้วทำลดราคานะคะ
ใช่
อันนี้ไม่ใช่ก็คือใช่ไม่แท้แน่นอนนะคะ
ไม่แท้ครับไม่แท้
ที่ลดราคาเพราะว่า 3 คันสุดท้ายเดี๋ยวจะมีล็อตใหม่มาแล้ว เราต้องนำ3คันนี้มาจัดโปรโมชั่นนะคะ
ครับ
ซึ่งแจ้งราคาเต็มก่อนนะคะ ราคาเต็มของ 3 คันนี้นะคะ
ครับ
รถตอนเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 49,000 บาท แต่ว่าเรานำมาจัดโปรโมชั่นนะคะ
ครับ
วันนี้เดี๋ยวเราแจ้งท้ายคลิปกันเหมือนเดิมไหมคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู
เดี๋ยวเราแจ้งราคาปกติก่อน
แจ้งแล้ว
ราคา 49,000 บาท อ๋อ น้องหวานแจ้งเมื่อกี้
ใช่
โอเคครับราคา
ใช่
49,000 บาทนะครับ
ย้ำอีกทีหนึ่ง
ย้ำอีกทีหนึ่งแต่นะครับสำหรับลูกค้าที่ดูไลฟ์สด แล้วก็เพจ Master Certified Used Car สาขาอุบลตอนนี้นะครับ
ใช่
ต้องย้ำว่าวันนี้นะครับเรามีราคาโปรพิเศษ เราไม่ขายราคา
ใช่
49,000 ละ
ไม่ค่ะ
ไม่ขายแล้วครับราคานี้อ่ะเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเรามาแจ้งโปรโมชั่นพิเศษละกันนะครับ
ใช่
ยิ่งนะครับลูกค้าที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าทักหรือคอมเมนต์มาณตอนนี้เลยที่ไลฟ์สดนะครับ
อ่า ใช่
เดี๋ยวมาเจอกันราคาพิเศษ
ใช่
เดี๋ยวเราอาจจะมีสิทธิพิเศษให้เลย ถ้าลูกค้าตัดสินใจจองเลย
ใช่ ในไลน์นี้หรือว่าแบบฝากเบอร์โทรไว้
ไหนไลฟ์นี้เลย ใช่ฝากเบอร์โทรติดต่อหรือสนใจจะจองออนไลน์ได้เลย
ใช่
เราลดเต็มที่ใช่ไหมครับผู้จัดการโก้นะวันนี้ผู้จัดการก็อยู่ครบเลย
อยู่ครบเลย
ลบทีมนะครับ สามารถตัดสินใจได้เลยนะครับ แล้วก็พี่เอนะครับแอดมินอีกคนนึงก็อยู่นะครับ
ถือกล้องดูแลกล้องให้เรานะคะ
วันนี้อยู่กันครบ
เพื่อที่จะไลฟ์สดนะให้ลูกค้าได้ชม
อ่ะ ใช่ ใช่
เบื้องต้นพี่คิวลูกค้าหนูก็ถามมาเยอะมากๆ3 คันนี้
อ่า ใช่ครับ
แต่ไม่มีเวลามาดูรถ
ไม่มีเวลามาดูรถไม่เป็นไร ซื้อขายออนไลน์กันเลยได้เลยครับ
ได้เลยนะคะ
เรามีทีมงานไฟแนนซ์นะครับ
ทุกวันนี้
ไปบริการถึงที่บ้าน
ถึงที่บ้านไฟแนนซ์เราจะเดินทางไปหาลูกค้าถึงที่บ้านเซ็นสัญญาถึงที่บ้านเลยนะคะ ทุกวันนี้
ใช่ครับ
ไม่ต้องยุ่งยากมาที่โชว์รูมนะคะเพราะว่าเราจะเป็นการขายรถออนไลน์
ใช่
มีถ่ายรูปทุกมุม
ใช่
มีวิดีโอคลิปทุกคัน เพื่อที่จะส่งให้ลูกค้าพิจารณาอยู่ที่บ้านเลย
ใช่ แค่ลูกค้านะครับ แจ้งความประสงค์มานะครับว่าต้องการซื้อรถคันนี้เนี่ยมาบริการได้ไหม
ใช่
เรายินดีเต็มที่นะครับ ที่จะบริการให้กับลูกค้านะครับ
ใช่
ตั้งแต่กระบวนการแรกจนถึงกระบวนการส่งมอบเลย
สุดท้ายใช่ค่ะ
นะครับ ตรงนี้ย้ำเลย
ซึ่งรถของเรานะคะ ก็ออกได้ทุกอาชีพที่โชว์รูมของเรา
รับรถ0 บาทได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเค
อันนี้เราจะเจอโปรโมชั่นนี้บ่อยมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
ลูกค้าสอบถามเข้ามาว่า
ใช่
ไม่ต้องการใช้เงินรับรถเลย เพื่อที่จะนำรถไปประกอบอาชีพ
ไม่ต้องการ ประกอบอาชีพ แล้วก็ รถหาเงินพูดง่ายๆ
รถหาเงิน
ใช่ ให้รถมันหาเงินในตัวของมันได้
แล้วกว่าจะได้จ่ายค่างวดไงพี่คิว
ขับฟรีอยู่ประมาณ 60 ถึง 90 วัน
ประมาณนั้นนะคะ
ประมาณนั้นนะครับ
อยู่ที่เครดิตลูกค้าด้วยแต่ที่แน่ๆขับฟรีไปเลย
ก็อยู่ที่เครดิตด้วย
1 เดือน
แน่นอนครับผม
แน่นอน 1 เดือน มีเวลาหาเงินค่างวด
ครับ
1 เดือน
ใช่ครับ
โดยที่ไม่ต้องใช้เงินรับรถสักบาทเดียวนะคะ
ใช่ครับ
ออกได้ทุกอาชีพนะคะย้ำ
ครับ ออกรถได้ทุกอาชีพ
ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเรื่องเอกสารก่อน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ยุ่งยากนะคะ
ไม่ยุ่งยากครับ ถือแค่เอกสารมา หรือว่าเตรียมเอกสารไว้อยู่บ้าน รอให้ไฟแนนซ์ไปหา แล้วก็เซ็นสัญญานะครับ
ใช่ ไม่ยุ่งยาก
พอผลอนุมัติออกปั๊บนะครับเรียบร้อยรับรถได้เลย
เอกสารครบอนุมัติไว
ใช่ครับ
นะคะ
โอเค
เราจะพาไปดู3คันนี้นะคะ
3 คันสุดท้ายแล้ว
3คันสุดท้ายแล้วนะคะจัดโปรโมชั่นแล้วก็ราคาที่เราจะแจ้งท้ายคลิปนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะลูกค้าถ้าท่านใดที่สนใจนะคะฝากเบอร์ติดต่อไว้ได้เลยนะคะ
ครับ
มาดูคันแรกเลย อันนี้ ดูไม่แท้แน่นอนนะคะ
คันนี้นะครับเลขไมล์นะครับจะอยู่ที่ 159,833 กิโลนะครับ
ไม่แท้แน่นอนนะคะ
คันแรกครับคันแรกมีอยู่3คันครับให้เลือกนะครับ
ดูสภาพการใช้งานนะคะภายในถือว่าเป็น
3คันสุดท้ายแล้วนะครับ เบาะจะได้เป็นเนี่ยเบาะหนังเลยหรือเปล่า
เบาะหนังค่ะพี่เบาะหนัง
ครับ
ดูแลง่ายเผื่อเราไปบรรทุกใช้งานเนาะ
ประมาณนี้ ครับ
มันไม่ดูดกลิ่นไม่ดูด
ครับ
อย่างอื่นเพราะว่าถ้ารถใช้งานก็จะใช้งานเยอะไปหน่อยเนาะ
ครับ
แต่ว่าสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานของเราเองภายในนะคะยังสะอาดสะอ้านอยู่เลยนะคะ คันนี้ภายในถือว่า เป็นรถที่ดูแลรักษามาดีอะค่ะดูภายในคือ ยังสะอาด สวยงามมากๆคันนี้มาอยู่ที่150,000นะคะลูกค้า
150,000
ทุกคันจะต่างกันที่ไมล์รถและทะเบียนรถเท่านั้นนะคะราคา
ใช่
เท่ากันหมดเลยจัดโปรโมชั่นก็ปล่อยราคาเท่ากันต่างกันแค่มาอย่างเช่นถ้ามาก่อนได้เลือกก่อน
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ได้เลือกก่อน
ได้เลือกก่อนมาดูสภาพภายในก่อนได้เลยนะคะ
ต้องบอกว่าสภาพเหมือนกันทุกคัน
เหมือนกันเพราะรุ่นเดียวกันปีเดียวกัน
ครับ ใช่ครับ
นะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้กล้อง
บอกเลยว่ารถคุ้มมาก
วนดูรอบคันก่อนภายนอกนะครับเนาะ
เดี๋ยวเปิดทางนี้ให้ดูด้วย
ครับก็ได้เป็นสีขาวทั้ง3คันเลย
ภาพเป็นสีขาวทั้ง3คันเลย
ครับ
สวัสดีคุณรักชาติรักโคตรครับ
แฟนเพจของเราเองนะคะ
<laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
แต่ว่าก็จะเป็นรุ่นมือหมุนนะคะตัวนี้ก็ยังเป็นรุ่นมือหมุนอยู่
สวัสดีพ่อรักชาติครับ ครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้คันแรกนะครับ เลขไมล์159,000
ใช่ค่ะ150,000คันนี้มาก่อนได้เลือกรถก่อน ราคาเราจะแจ้งเลยไหม
เดี๋ยวเราจะแจ้งพร้อมกันแล้วกันครับ
สุดท้าย
แล้วมันเป็นราคาโปรโมชั่น
ใช่ราคาโปรโมชั่นนะคะ
ครับ ใช่ครับเฉพาะในไลฟ์สดนี้มาคันนี้ครับมาดูสภาพคันนี้กัน ครับ
ซึ่งแต่ละคันน่ะลูกค้าซื้อไป สบายใจได้เลยก็คือพร้อมใช้งานเพราะว่ารถทุกคันเราจะตรวจสอบมาแล้ว
เดี๋ยวผมดู
เดี๋ยวให้ กล้องซูมยาง
ปียางให้ คันนี้จะได้เป็นยางปี20
โอ้
21 22ก็ผ่านมา2ปีแต่ดอกยังเต็มๆอยู่ครับเนี่ยครับ
ยังใช้ได้อีกนานนะ
ใช่ครับก็จะเป็น
คือการดูยางเนาะมันก็อยู่ที่ระยะปีด้วยแล้วก็สภาพที่ตอนนี้คือ
ครับ
เอาง่ายๆยังใช้ได้อีกนานนะคะลูกค้า สวยมากๆเดี๋ยวกล้องมาซูมยางให้ลูกค้าดูหน่อยค่ะ
ก็จะประมาณนี้นะครับรถใช้งานครับตอนเดียวนะครับ
ดูได้เลย ใช่เอามาดูภายในกันเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์คันนี้กัน
เลขไมล์คันนี้กันมา โอ้
คันนี้เลขไมล์จะน้อยกว่าคันเมื่อกี้นะครับก็จะได้เป็น
มาก
137,791 กิโล เลขไมล์จะน้อยกว่า
แต่ภายในทุกคันนะคือยังใหม่มากนะคะ สภาพ
พอรักชาติบอกว่าสวัสดีครับลูกๆทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัสดี่ครับ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
FC เพจมาสเตอร์
แฟนตัวยง
อันตัวอยู่
ก็เหมือนกันทุกคันต่างกันแค่ไมล์รถเท่านั้นนะคะ
คันนี้นะครับโอ้โหได้ทะเบียนสวยด้วยเลข3หลัก นะครับลงท้ายด้วย9ด้วยครับ
โอ้โห
อ่า
หายากเนาะส่วนมากลูกค้าแบบทะเบียนสวยๆแบบนี้ดูด้านข้างได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
อันนี้ให้ลูกค้าดูเลยคือเบาะยังแบบ ยังสวยงามทุกคันนะคะบางทีคือรถใช้งานเนาะสภาพมันก็จะแบบว่า มีการใช้งานเยอะเบาะ
ใช่ครับ
ดูด้านข้างเบาะยังฟูยังดูใหม่อยู่เลยลูกค้าใช่ดูสะอาดมากเพราะว่าทุกคันเราก็จะ
ดูสะอาดมาก
มีการเช็ค ดูแลรักษามาก่อนที่จะมาขายนะคะพวกของเหลวนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าแถมเรายังมีแพ็กเกจนะคะคูปองของ MMS BOSCH Service นะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะเติมลมยางไนโตรเจนนะคะและอีกหลายรายการที่เราแถมให้
ใช่ใช่
ก็เรียกได้ว่าเป็นบริการหลังการขายจากทางเราให้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ทุกคันเราจะมีการแถมคูปองตรงนี้
ใช่
หลังลูกค้าซื้อรถไป1เดือนจะได้กลับมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะคะ
เรามาดูอีกคันนึงครับ
อีกคันหนึ่งอันนี้จะไม่เท่าไหร่นะคะมาดูกันเลย ย้ำนะคะลูกค้ามาก่อนได้เลือกก่อนเลยนะคะราคาเท่ากันทุกคันนะคะ
คันนี้จะไม่น้อยสุดเลยนะ
คันนี้ไม่น้อยสุดนะคะแล้วแบบ
134,942 กิโลครับ
โอ้โหคันนี้ไม่น้อยกว่าเพื่อนเลยนะคะ
ครับ 134,000ครับ
ใช่จะต่างกันตรงแค่ไมล์กับทะเบียนรถแค่นั้นเองนะคะ
ครับ ปีเดียวกันนะครับจดทะเบียนปีเดียวกันปี 2016จด17 นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ราคาโปรโมชั่นอะไรเหมือนกันหมดสภาพรถก็เหมือนกัน
เหมือนกันหมด ใช่ส่วนมากคือจะเหมือนกันหมดของเราจะมีเป็นเกรดเนาะมีเกรด
นะครับ
B
ใช่ครับ
เกรด B นะคะ
ใช่
ยางยังใช้ได้อีกนานทุกคันเลยลูกค้าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วเอาไปใช้งานหาเงิน
ใช่
รถหาเงินนะคะ
ใช่ครับผม แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง ที่ลูกค้าถามมานะครับก็คือพวกรถเกิดอุบัติเหตุมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้ที่นี่เราย้ำกันมาตลอดเลยนะคะว่ารถของเรานะคะมีการคัดสรรมาเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะมาขาย
ใช่ ใช่ ผ่านการคัดสรรมาอย่างดีอย่างละเอียดนะครับ
ใช่ ซึ่งเราไม่นำรถชนหนักมาแน่นอน
ใช่ครับ
คือมันจะมีเอฟเฟกต์กลับมาหาเราแน่นอนถ้าแบบคือบริษัทของเราการันตีเรื่องนี้
ทุกไลฟ์สดเราก็จะย้ำทุกครั้ง
ใช่ ใช่ค่ะ
ว่ารถผ่านการคัดสรรมาอย่างละเอียดนะครับมีการตรวจเช็ค
ใช่
210 รายการ 112 จุด
ค่ะ โอ้โห
อย่างละเอียดจาก
ใช่
MMS Bosch Service
ใช่ค่ะ
ตรงเนี้ยลูกค้าเนี่ยต้องลองมาพิสูจน์ดู
สบายใจเลย ใช
แล้วก็เรามีบริการ
่
Bosch Service นะฝั่งทางนู้นนะครับ
อ่า
ถ้ากล้อง pan เห็นนะครับ
ใช่
ก็จะมีศูนย์ Bosch Service ไว้บริการลูกค้า
ตรงเข้ามาอยู่ซ้ายมือเลยนะคะ ลูกค้า
ครับไม่มีที่ไหนแล้วนะครับ
มาที่เดียวจบที่นี่
ที่เป็นรถมือสองและบริการหลังการขายแบบเรา
ใช่
ส่วนใหญ่รถมือสองซื้อแล้วก็ซื้อไปเลย แล้วก็ไปดูแลรักษาเอง
ใช
แต่ของเราถ้ามีปัญหาอะไรเราสามารถมาเข้าที่ศูนย์เราได้เลย
่ อ่า
นะ
ซื้อกับเราคือสบายใจเป็นระบบบริษัทดูแลหลังการขายแน่นอน
ใช่ ใช่ครับ เป็นระบบบริษัท
แต่ ใช
แล้วก็
่
อย่างที่บอกล่าสุดในไลฟ์สดศุกร์ที่แล้ว
อ่า
เราเข้าตลาดหลักทรัพย์เป็นบริษัทมหาชน
ใช่ค่ะ
ทุนจดทะเบียนเป็นหลายหลัก้พันล้าน
โอ
หลายหมื่นล้าน
เยอะมากๆ ใช่ค่ะ
แล้วก็เราขายแบบโปร่งใสไม่มีวันที่จะมาเสี่ยงกับราคารถเท่านี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือเราไม่มีทางโกงลูกค้าได้แน่นอน
ลูกค้าสบายใจได้เลย
ถ้าลูกค้ากังวลใจในเรื่องนี้นะครับ
ใช
เพราะว่าบางคนซื้อไม่เห็นรถอาจจะซื้อยังไงจะจองยังไง
่ อ่า
เราขายเนี่ยเราจองออนไลน์แบบลูกค้าไม่เห็นรถนะครับ
ใช่ แต่เราก็จะมีรายละเอียดใบจองเอกสารจองให้ดู
แต่วันรับรถลูกค้ามาเห็นรถก็ตรงปกอ่ะโอเคลูกค้าเนี่ยคือ
ใช่ค่ะ
happy
happy
ทุกคนนะครับ happy หมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาแจ้งโปรโมชั่นราคาเลยนะ
ราคา พี่คิวแจ้งเลย หนูแจ้งราคาเต็มไปแล้วเมื่อต้นคลิป
ก็อย่าง ที่ต้นคลิปบอกนะครับน้องหวานแจ้งไปแล้วคือราคาเต็ม 49,000 บาท ได้รถปี 16 จดปี 17 แล้วก็ยอดจัดราคากลางของไฟแนนซ์เนี่ยให้วงเงินกู้
อ่า
400,000 กว่าบาทเลย
โห
400,000 กว่าบาทเนี่ยคือธนาคารเขาให้ราคากลางมาแต่เราไม่ขาย
ของรถรุ่นนี้ใช่
น่าจะไม่ต่ำกว่า 430,000 440,000ละประมาณนี้เลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แต่เรานะครับวันนี้พิเศษเลย เรา 460,000 ราคากลาง อะไรนะครับ
มีการเปลี่ยนกระทันหันลูกค้ารับรองเลยว่าว้าวมากๆ
ให้ราคาพิเศษเลยใช่ไหม
อ๋อ ยัง
คือ
ราคานี้โปรโมชั่นนะคะ วันนี้มีคนมาดูไลฟ์สดเยอะ
เยอะใช่ไหม
เพราะว่าน่าจะเป็นรถที่ลูกค้าสอบถามกันเยอะจริงๆนะคะ
โอเค ครับครับ
ราคาพิเศษเลยพี่คิว
ผู้จัดการกระซิบมา
ใช่ แจ้งเลยค่ะ
ปกติเนี่ยผมกำลังจะแจ้งราคา 375,000 เราไม่ขายราคานี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถูกกว่านี้
ถูกกว่านี้ลงไปอีกนะคะ
เอาเป็นว่าให้น้องหวานเซอร์ไพรส์เลยดีกว่า ใช่ไหมคือถ้าดูไลฟ์สดวันนี้แล้ว ทัก inbox มาหรือใต้คอมเมนต์มานะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แคปหน้าจอมานะครับ หรือเราจะให้ผู้จัดการแจ้งเลยไหม
มา มีโปรลงมานะคะล่าสุดเลยเอาใจลูกค้าเลยเพราะว่า
ครับ ครับ เอาใจเลย
เราจะมีกองทัพรถมาใช่
โอ้เซอร์ไพรส์มากอันนี้พี่ไม่ทราบนะ
ใช
อันนี้พี่ไม่ท่ราบจริงสาบานได้นะครับลูกค้าครับ
<laughs> วันนี้เราจะขายอยู่ที่ 370,000 บาทเท่านั้น
โอ้โห
ถูกมาก
ครับ
คือเอาง่ายๆเราไปดูราคามาจากที่อื่นไม่มีใคร ขายราคานี้กับสภาพรถแบบนี้ค่ะพี่คิว
ไม่มีแล้วนะครับไม่มี
ไม่มีไม่มีแน่นอน
แน่นอนนะครับ
เราการันตีได้เลยว่าเราขายถูกสุดในตลาดแล้วค่ะลูกค้า
อ่ะย้ำลูกค้าที่ดูไลฟ์สดเพจ Master Certified Used Car สาขาอุบลอีกทีนะครับฟังไม่ผิดครับตอนเดียว
อ่ะแจ้งไปเลยพี่
โฉมรีโวปี 16.17 3 คันนี้นะครับ 409,000 ไม่ขายวันนี้ขายอยู่ที่ 370,000 บาทเพียงเท่านั้นครับ
ถูกมากค่ะลูกค้า
ใครสนใจครับรีบติดต่อสอบถาม inbox นะครับ
ใช
ฝาก่เบอร์โทรไว้ด่วนเลยนะครับณตอนนี้นะครับหรือมาดูย้อนหลังก็ได้
ได้ค่ะ
ว่ามาจากไลฟ์สด
ใช
ที่มานะครับว่ามาจากไลฟ์สดเราไม่ขายราคา
่
409,000 วันนี้เราขายเพียง 370,000 บาท
หมื่น คือบอกราคานี่ถูกมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าเป็นล็อตหน้ามาใหม่เขาไม่มีโปรโมชั่นแบบนี้เพราะว่าเป็นรถเข้าใหม่นะคะ
ใช่ครับ
ถ้าได้3คันนี้ไปเนี่ยคือคุ้มมากๆ
คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆต้องบอกว่าสุดๆเพราะว่าผมเนี่ยแอบไป
คุ้มสุดๆเลยนะคะ
survey มาหมดละ
อ่า
ไม่มีที่ไหนราคานี้แล้วครับ
เราจะไม่แจ้งเนาะเพราะว่าเขาขายสูงกว่าเรา
ใช่ใช่ใช่ไม่มีแล้วครับ
แล้ว เพราะว่ารถบริษัทเราคือมันเป็นรถคัดเกรดมาแล้วยังขายราคาถูกขนาดนี้นี่ไม่มีอีกแล้วนะคะที่อื่น
ใช่ หนึ่งขายราคาถูกสอนได้รถที่มีคุณภาพมีการตรวจสอบมาตรฐานมาเรียบร้อย
อ่า ใช่ อ่า
สามได้บริการ
หลังการขายใช่
หลังการขายนะครับมีการดูแลอย่างดีใช่มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วย
เอาใจใส่ลูกค้าค่ะ ใช
อันนี้ลืมแจ้งอีกนิดแพ็กเกจ
่ อ่า
MMS BOSCH Service ที่เราไป Gift Voucher เลย
อ่า
เป็นคูปอง
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีอบโอโซนเติม
เติมใช่ เติมลมยางไนโตรเจน
ลมยางไนโตรเจนนะครับ
มีอีกหลายรายการเลยค่ะมันไม่ได้
แล้วตัวนี้ได้ฟรีเลยนะเมื่อก่อนต้องซื้อแพ็กเกจเอา
ฟรี โอ้น่าจะประมาณ3-4 พันนะ ถ้ารวมหลายๆ
โอ้แพงแพง
อย่างที่เราแถมไปอ่ะ
ปัจจุบันฟรี
ฟรีค่ะแต่ก่อนเนาะเราไม่มีให้จริงๆ
<laughs> ต้อง
แต่ช่วงนี้เรามีจัด
ใช่
ให้ลูกค้าทุกคันเลยที่ซื้อไปนะคะ
ทุกคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน
ทุกรุ่นเลยนะคะ
ทุกรุ่นช่วงนี้นะครับโปรโมชั่นหน้าฝนตอนนี้นะครับ
หน้าฝนนี้สุดยอดมาก
ใช่ครับผม อ่ะเดี๋ยวย้ำแล้วก็ฝากอีกทีนะครับสำหรับรถตอนเดียวนะครับ
เดี๋ยวเรามา อ่า
ลูกค้าท่านไหนที่ดูไว้อยู่นะครับแล้วก็ต้องการรถที่จะเอาไปใช้งานประกอบอาชีพของตัวเองนะครับ
เน้นเรื่องอาชีพดีกว่าไหมรถพวกนี้จะอยู่ที่
ไม่ว่าจะเป็น ค้าขาย
ใช่ค้าขาย
หรือ
เกษตรกร
รับเหมาก่อสร้างด้วยเกษตรกรด้วย
ได้ได้
ใช้ได้อเนกประสงค์ครับ
ใช่
สวนยงสวนยางนะครับเข้าสวนเข้าไร่ขนของ
ได้หมดเลย ลูกค้าใช่ ลูกค้าจะมองว่าเฮ้ยเราไม่มีเอกสารเกี่ยวกับธนาคารไม่เคยเข้าแบงก์อ่ะพี่จะกู้ได้ไหมอ่ะ
ได้หมดเลย ครับ ครับหรือแบบเหมา3 คัน ประมาณว่าเป็นเจ้าของธุรกิจโรงน้ำแข็งอะไรเงี้ยสามารถมาเหมาได้เลย
อ่า ได้
นะครับสภาพดีต้องบอกเลยครับใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ
ได้ได้ อ่า
ได้หมดทุกอาชีพก็ฝากด้วยนะครับกับไลฟ์สดนี้ใครต้องการรถ
ตอนเดียว
ตอนเดียว Toyota Revo นะครับย้ำว่า
นะ
Revo นะครับไม่ใช่ Vigo นะครับเพราะว่า
ตัวหน้าใหม่แล้วนะคะรีโวนะคะ
ใช่เพราะว่าพี่แอบไปดูราคา Vigo หน้าแชมป์ราคายังใกล้เคียงของเราขายตอนเนี้ย
คนละรุ่นเลยนะ
คือ คนละโฉมเลยครับ
ใช่ คนละโฉมเลย
อันนี้โฉมรีโวนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือต้องบอกว่าถูกและดีไม่เชื่อคุณต้องมาพิสูจน์ดู
ใช
นะครับลูกค้าต้องมาดูนะครับไม่ใช่เราพูดลอยๆพูดพูดพูดขึ้นมา <laughs> คือเรามีที่มาที่ไป
่ ใช่ ใช
ไม่ใช่ว่าเราพูดแล้วเราไม่เป็นความจริงเราขายด้วยความโปร่งใส
่ เราสบายใจในการขายคือลูกค้าขอดูหน้าเล่มให้ดูได้เลย
ให้ดูได้เลยครับ
เอาเลขคัสซีไปเช็คที่ศูนย์โตโยต้าหรือว่าศูนย์ใดๆก็ได้ที่แล้วแต่รุ่นเราให้ได้หมดเลยนะคะ
ให้ดูได้เลยครับ เอาไปเช็คได้เลยครับ จะดูหน้า16หน้า18หน้าจดทะเบียนได้หมด
ใช่ ใช่ค่ะเผื่อบางทีลูกค้าแบบส่วนมากจะเจอถามมาแหละ
เรา ใช่เราขายด้วยความโปร่งใสแล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งเราไม่มีรถอุบัติเหตุนะครับ
ใช่ ไม่มีแน่นอนค่ะ
2เลขไมล์แท้ไม่มีกรอ
แท้แน่นอนค่ะ
เราไม่มีการกรอนะครับ
ใช่
3รถไม่ใช่รถน้ำท่วม
ไม่มีแน่นอนค่ะอันนี้การันตีได้เลยลูกค้ามองแบบสงสัยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่วนมากแล้วเป็นรถบริษัทเราเองลูกค้าและเป็นบริษัทที่ลูกค้าเก่าอ่ะกลับมาซื้อรถ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
และแนะนำลูกค้ามาซื้อรถเยอะมากเลยนะคะ
คือลูกค้าได้3อย่างนี้ไปก็คือความสบายใจ คือไม่ต้องกังวลเลย
อ่ะ ใช่
สบายใจได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็รถเรามีคุณภาพลองไปใช้งานดูครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
แน่นอน กับราคาโปรโมชั่นนี้เราสองคนก็ฝาก3คันนี้ไว้ด้วยนะคะ
กับราคาโปรโมชั่น โอเค
ลูกค้าที่ตัดสินใจอยู่ดูคลิปนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรที่หน้าเพจของเราได้เลย
ฝากเบอร์โทรไว้ครับถ้าตัดสินใจสามารถจองหรือแจ้งความประสงค์ว่าต้องการรถคันนี้แล้วก็
อ่า อ่า
จะทำเอกสารยื่นแบบรับรถ0 บาทเลยก็ได้นะครับ
เลย ได้ได้ค่ะ
ฝากเบอร์โทรไว้เลยนะครับเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายเรานะครับ
อ่า
EQ น้องหวานเย็นแล้วก็พี่เอนะครับ
ใช่ค่ะ
จะติดต่อไปหาลูกค้าแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับว่าต้องทำยังไงบ้าง
อ่า อ่า เราพร้อมจบทุกเงื่อนไขของลูกค้า
พร้อมจบทุกเงื่อนไขครับ
ให้ลูกค้ายิงคำถามมาได้เลย
และ 3คันสุดท้ายจริงๆหมดแล้วอาจจะหมดเลย
นะคะ ใช่หมดแล้วหมดเลยนะคะล็อตหน้า
ไม่ใช่อาจละหมดเลย
คือล็อตหน้ามันจะไม่ใช่รถปั๊ม
3มันจะไม่ใช่ราคานี้ด้วย
ใช่ไม่ใช่ราคานี้ด้วยคือเราแจ้งจริงๆว่าคือลูกค้าไปเช็คได้เลยว่ามันถูกอ่ะ
ครับ คือวันนี้จริงๆพี่เข้าใจว่า375แต่วันนี้วันแม่แห่งชาติ
อ่า ใช่ลดลงไปอีก
ผู้จัดการกระซิบมาว่าลดลงอีก
ใช่
5,000 เลย
ซึ่งหน้าเพจเราอะลงราคา375กันแล้วนะคะ
ใช่ครับ ใช่เพราะว่าวันนี้เป็นวันพิเศษด้วย
อ่า
วันครอบครัววันแม่นะครับ ใครที่ กำลัง เขาเรียกว่าลูกกตัญญูน่ะ
หาของขวัญ
มาออกรถหาของขวัญน่ะ
อ่า
มาซื้อรถให้คุณแม่ได้นะ
ได้ไม่จะเป็นเฉพาะแต่เป็นรุ่นนี้นะคะเรามีทุกรุ่นเลย
<laughs> ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ เหมาะเลยวันนี้เลิกดีเลยเหมาะเลยครับ
มีทุกรุ่นเลย ใช่ค่ะ
ในการซื้อรถ
จองไว้ก่อนก็ได้นะคะ
ใช่ครับทำจองไว้ก่อนก็ได้โอเคก็เดี๋ยว
อ่า คลิปหน้า
ศุกร์นี้ EQ แล้วก็น้องหวานเย็นก็ฝากไว้นะครับกับรถ3คันนี้เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดศุกร์หน้า
อ่า ศุกร์หน้านะคะ
ว่าจะเป็นรุ่นไหนอีก
รุ่นศุกร์หน้าก็น่าจะว้าวเหมือนกันนะน่าจะมีรุ่นใหม่มาเนาะ
ก็น่าจะว้าว ใช่ ก็น่าจะเป็นโปรพิเศษเหมือนกันนั่นแหละครับเดี๋ยวเราจะมี
เดี๋ยว ค่ะ
อะไรดีๆเราจะมาแจ้งในหน้าเพจอีกทีหนึ่ง
ใช่แล้วตรงนี้วันนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ
นะครับ
Master Certified Used Car สาขาอุบลของเราด้วย
เป็นกำลังใจให้กับเพจเราด้วยนะครับ
ใช่ กดไลค์กดแชร์เยอะๆเลยให้ลูกค้าที่มองหารถรุ่นนี้ได้เห็นนะคะ
ใช่ครับ ใช่ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ
ค่ะ
ทั้งเก่าและใหม่นะครับหน้าเก่าหน้าใหม่ที่เข้ามาดูไลฟ์สดวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ต้องจากกันไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ